1 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ 1. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร็วคงที่ 2. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร็วในแนวราบคงที่ 3. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร่งคงที่ ตอบข้อคอควายข้อ 2 และข้อ 3 เหตุผลเพราะข้อ 2 ถูกตามทฤษฎีแนวราบมีความเร็วคงที่ ข้อ 3 ถูกเพราะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร่งคงที่เป็นค่า g ความเร่งแนวราบเป็น 0 ข้อ 1 ผิดเพราะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เกิดการเคลื่อนที่ 2 แนวพร้อมกัน ความเร็วในแนวดิ่งไม่คงที่ ข้อ 2 นักเรียนคนหนึ่งดีดเหรียญออกจากขอบโต๊ะที่สูงจากพื้น 5 เมตร ด้วยความเร็วแนวระดับ 2 เมตรต่อวินาที ความเร็วขณะเหรียญตกไกลจากขอบโต๊ะกี่เมตร วิธีทำต้องการหา Sx ระยะที่เหรียญตกไกลจากขอบโต๊ะ จากสูตร Sx เท่ากับ ux คูณ t ตั้งเป็นสมการที่ 1 ต้องการหาเวลาจากสูตร sy เท่ากับ uy คูณ t บวก1ส่วน2 gt กำลัง2 sy เท่ากับ 5 เมตร เท่ากับ1ส่วน2คูณ g คูณ t กำลัง2เพราะ uy เป็น 0 คูณ t ตัดเหลือ 0 t กำลัง2เท่ากับ 1 แทนในสมการที่ 1 sx เท่ากับ2คูณ1 sx เท่ากับ 2 เมตร ตอบจอจานไม่มีข้อใดถูก ข้อ 3 พีระปาหินด้วยความเร็วต้น 10 เมตรต่อวินาที ทำมุม 45 องศากับแนวดิ่ง หินลอยสูงที่สุดเท่าไหร่ วิธีทำต้องการหา sy max จากสูตร u กำลัง2 sin กำลัง2ซีตาส่วน 2g แทนสมการ sy max เท่ากับ 10กำลัง2 sin 45 องศาเท่ากับรูท2ส่วน2ยกกำลัง2ส่วน2คูณ10 sy max เท่ากับ100คูณ2ส่วน4ส่วน20 ตัดกัน sy max เท่ากับ 2.5 เมตร ตอบจอจานไม่มีข้อใดถูก ข้อ 4 ชายนายขว้างหินทำมุม A ดังรูป ได้แนวการเคลื่อนที่ตามเส้นปะ ต่อมาลองปาใหม่ด้วยความเร็วต้นและหินก้อนเดิม ได้มุม B ซึ่งมีแนวการเคลื่อนที่ดังเส้นทึบ ข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่การเคลื่อนที่เส้นปะและเส้นทึบใช้เวลาเท่ากัน เพราะได้ระยะทางในแนวระดับเท่ากัน ขอไข่ผลรวมมุม A และ B มีค่าเท่ากับ 90 องศา คอควายความเร็วณจุดสูงสุดของทั้งสองแนวการเคลื่อนที่เท่ากัน งองูความเร็วขณะกระทบพื้นของทั้งสองแนวมีค่าเท่ากัน ตอบข้อขอไข่เพราะจากทฤษฎีถ้าปาวัตถุมวลเดิมความเร็วต้นเท่าเดิม วัตถุตกในตำแหน่งเดียวกัน ผลรวมมุมจะเท่ากับ 90 องศา ข้อ 5 นายโรมันตินัมขว้างมวลขึ้นจากพื้นด้วยความเร็ว u ทำมุมซีตากับแนวราบ บนพื้นโลก พบว่ามวลตกได้ไกลที่สุด 16 เมตร แต่ถ้าเขานำการทดลองนี้ไปขว้างบนดวงจันทร์ ที่มีความเร่งของการตกเสรี1ส่วน6เท่าของผิวโลก โดยทดลองเหมือนกันทุกประการ อยากทราบว่า ระยะสูงสุดที่มวล m เคลื่อนที่ได้บนดวงจันทร์มีค่ากี่เมตร วิธีทำจาก Sx max เท่ากับ 2u กำลังสอง sin ซีตา cos ซีตาส่วน g ใช้มุมซีตาเท่ากับ 45 องศาระยะที่ขว้างได้ไกลสุด แทนในสมการ 16 เท่ากับ 2 คูณ u กำลังสอง 45 องศา เท่ากับรูท2ส่วน2คูณรูท2ส่วน2ตัดกันเหลือ 0 ส่วน 10 ได้เท่ากับ 16 เท่ากับ 2 คูณ u กำลังสองส่วน 10 160 ส่วน 2 เท่ากับ u กำลังสอง u กำลังสองเท่ากับ 80 ต้องการหา sy max บนดวงจันทร์ sy max เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองซีตาส่วน 2g แทนสมการ sy max เท่ากับ 80 คูณรูท2ส่วน 2กำลังสองส่วน1ส่วน6คูณ2คูณ10 sy max เท่ากับ 80 ส่วน1ส่วน6คูณ20 sy max มีค่าประมาณ 24.0 ตอบข้ององู ข้อ 6 ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์กอไก่ความเร็วณจุดสูงสุดมีค่าเป็นศูนย์ขอไข่ความเร่งของการเคลื่อนที่มีค่าคงที่เท่ากับ g คอควายเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกเพียงแรงเดียวเท่านั้น งองูการเคลื่อนที่ในแนวราบมีความเร็วคงที่ ตอบข้อกอไก่เพราะจากทฤษฎีปาวัตถุขึ้นณจุดสูงสุด ความเร็วแนวราบมีค่าเป็น v เท่ากับ vx vx เท่ากับ ux ความเร็วไม่มีค่าเป็นศูนย์ ข้อ 7 เทพอัคคีเตะบอลจากกลางสนามลอยไปตกที่ขอบประตู พบว่าเป็นระยะที่ไกลสุดที่เขาทำได้ ข้อใดน่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางในแนวดิ่งและระยะทางในแนวราบของการเคลื่อนที่ของบอลในครั้งนี้ ตอบกราฟข้ององูเพราะจากการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ระยะไกลสุดทำมุม 45 องศา จะได้ว่า Sx ต้องมากกว่า sy และสูตร sy ส่วน sx เท่ากับ sin เซตาส่วน4 cos ซีตา sy ส่วน sx เท่ากับ1ส่วน4คูณ tan ซีตาเท่ากับว่า sx เป็น 4 เท่าของ sy จึงตอบข้ององู ข้อ 8 นักรบยิงปืนใหญ่ที่อยู่บนพื้นราบด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ทำมุม 60 องศากับแนวดิ่ง ข้ามกำแพงที่สูง 4 เมตร พบว่าตกห่างจากจุดยิง 20 รูท 3 เมตร ข้อใดกล่าวถูกต้อง วิธีทำ sy max และ sx max หา sy max เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองซีตาส่วน 2g แทนสมการเท่ากับ 20 ยกกำลังสองคูณรูท3ส่วน2กำลังสองส่วน 20 เท่ากับ 20 คูณ3ส่วน 4 4 ตัด 20 เหลือ 5 ได้ sy max เท่ากับ 15 เมตร หา sx max เท่ากับ 2 u กำลังสอง sin ซีตา cos ซีตาส่วน g เท่ากับ 2 คูณ 20 กำลังสองคูณรูท3ส่วน2คูณ1ส่วน2ส่วน 10 เท่ากับ 80 คูณรูท3ส่วน 4 4 ตัด 80 เหลือ 20 เท่ากับ 20 รูท3เมตร จะได้ว่าปรากฏการณ์นี้เป็นจริง จึงตอบข้ององู ข้อ 9 การทดลองแกว่งเชือกยาว L เมตร ให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งดังรูป ที่ตำแหน่งใดที่วงกลมมีค่าความเร็วต่ำที่สุดที่ทำให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมแนวดิ่งสมบูรณ์ ตอบตำแหน่งกอไก่ เพราะจากทฤษฎีวงกลมแนวดิ่งสมบูรณ์จะมีความเร็วณจุดสูงสุดน้อยที่สุด ข้อ 10 นาทีชนนำเชือกเบายาว 1 เมตร ปลายข้างหนึ่งผูกติดมวลครึ่งกิโลกรัม แล้วจับปลายอีกข้างหนึ่งแกว่งเป็นวงกลม โดยระนาบของวงกลมตั้งฉากกับพื้นราบ พบว่าความเร็วการเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าแรงตึงเชือกที่ตำแหน่งต่ำสุดเท่ากับเท่าใด วิธีทำหา tension จาก FC เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r FC เท่ากับ 0.5 คูณ 2กำลังสองส่วน 1 เท่ากับ 2 นิวตัน แทนลงในสมการหา tension จากจุดต่ำสุด T ลบ mg เท่ากับ FC T ลบ 0.5 คูณ 10 เท่ากับ 2 T เท่ากับ 7 tension เท่ากับ 7 นิวตัน ตอบข้อคอควาย ข้อ 11 ถ้าถนนโค้งราบมีรัศมี 5 เมตร พบว่ารถยนต์เข้าโค้งด้วยอัตราเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีปลอดภัยพอดี แสดงว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างถนนกับล้อรถมีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีทำหามิวจากมิวเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg แทนสมการมิวเท่ากับ 20 กำลังสองส่วน 5 คูณ 10 มิวเท่ากับ 400 ส่วน 50 ได้มิวเท่ากับ 8 ตอบข้อคอควาย ข้อ 12 ถนนควรเอียงกี่องศากับพื้นราบ ถ้าต้องการให้รถเลี้ยวโค้งรัศมี 5 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างปลอดภัย วิธีทำ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลงเป็นเมตรต่อวินาที 72 คูณ 5 ส่วน 18 เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที แทนหามุม แทนเซตาเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg แทนซีตาเท่ากับ 20 กำลังสองส่วน 5 คูณ 10 เท่ากับ 400 ส่วน 50 เท่ากับ 8 ตอบข้อขอไข่ ข้อ 13 สุดสวยทำการทดลองแกว่งเชือกยาว 50 เซนติเมตรที่แขวนมวล 10 กรัม แล้วแกว่งเป็นวงกลมรัศมี 30 เซนติเมตรดังรูป ด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าแรงตึงเชือกมีค่ากี่นิวตัน จากรูปแรงตึงเชือกทำมุม 37 องศา ได้วงกลมแนวราบ แตกเป็น tension Tx และ Ty Px เป็นแรงเข้าสู่เซนเตอร์ Tx จึงเท่ากับ Fc วิธีทำเปลี่ยนรัศมี 30 เซนติเมตร เป็นเมตรได้ 0.3 เมตร เปลี่ยนมวล 10 กรัมเป็น 0.01 กิโลกรัม จาก tension เท่ากับ Fc หาได้จาก T sin 37 องศาเท่ากับ mv กำลังสองส่วน r T คูณ 0.6 เท่ากับ 0.01 คูณ 2 ยกกำลังสองส่วน 0.3 tension เท่ากับ 0.04 ส่วน 0.3 คูณ 1 ส่วน 0.6 tension จึงเท่ากับ 0.222 นิวตัน ตอบจอจานไม่มีข้อใดถูก ข้อ 14 รถมวล 100 กิโลกรัม เคลื่อนที่บนเนินโค้งรัศมี 10 เมตร ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังรูป อยากทราบว่า ณ ตำแหน่งยอดเนินเขา แรงที่พื้นเนินเขากระทำกับรถคันนี้มีค่ากี่นิวตัน กำหนดค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จากรูป mg ดึงลง n ดันพื้นรถขึ้น จะได้ว่า mg ลบ n เท่ากับ fc วิธีทำ เปลี่ยน 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาที ได้ 20 เมตรต่อวินาที จาก mg ลบ n เท่ากับ fc แทนสมการ 100 คูณ 10 ลบ n เท่ากับ 100 คูณ 20 กำลังสองส่วน 10 ได้ 1,000 ลบ n เท่ากับ 4,000 ลบ n เท่ากับ 3,000 n เท่ากับลบ 3,000 จะได้ n เท่ากับลบ 3 กิโลนิวตัน ตอบจอจานไม่มีข้อถูก ข้อ 15 เด็กแว้นประจำซอยควงเอียงรถทำมุมกี่องศากับแนวราบ ถ้าต้องการเลี้ยวโค้งบนถนนราบรัศมี 12 เมตร ด้วยความเร็ว 14.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างปลอดภัย กำหนดค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แทน 53 เท่ากับ4ส่วน3 แทน 37 เท่ากับ3ส่วน4 แทน 45 เท่ากับ 1 แทน 30 เท่ากับ 0.58 วิธีทำจากการเอียงแนวรถ ได้มุมซีตากับแอลฟาบวกกันเท่ากับ 90 องศา ต้องการหามุมแอลฟา โดยมุมแอลฟาเท่ากับ 90 องศาลบมุมซีตาตั้งเป็นสมการที่ 1 เปลี่ยน 14.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 4 เมตรต่อวินาที หามุมซีตาจากแทนซีตาเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg แทนสมการแทนซีตาเท่ากับ 4 กำลังสองส่วน 1.2 คูณ 10 แทนซีตาเท่ากับ 16 ส่วน 12 แทนซีตาเท่ากับ 4 ส่วน 3 ได้แทนซีตาเท่ากับ 53 องศา แทนในสมการที่ 1 แอลฟาเท่ากับ 90 องศาลบซีตา แอลฟาเท่ากับ 90 องศาลบ 53 องศา ได้มุมแอลฟาเท่ากับ 37 องศา ตอบข้อคอควาย ข้อ 16 นักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองแกว่งเชือกยาวครึ่งเมตรที่แขวนมวล m แล้วแกว่งเป็นวงกลมรัศมี 30 เซนติเมตรขนานพื้นราบ โดยมีแรงตึงเชือกทำมุม 53 องศากับพื้นราบ อยากทราบว่าด้วยความเร็วของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมครั้งนี้มีค่ากี่เมตรต่อวินาที จากสูตร T sin ซีตาส่วน C cos ซีตาเท่ากับ mg ส่วน mv กำลังสองส่วน r จะได้ T sin 53 องศาส่วน T cos 53 องศาเท่ากับ rg ส่วน v กำลังสอง หา v กำลังสองแทนสมการ 0.4 ส่วน 0.5 ส่วน 0.3 ส่วน 0.5 เท่ากับ 0.3 คูณ 10 ส่วน v กำลังสอง ย้าย v กำลังสองมา v กำลังสองคูณ 0.4 ส่วน 0.5 เท่ากับ 0.3 คูณ 10 คูณ 0.3 ส่วน 0.5 0.5 ตัด 10 ได้ v กำลังสองคูณ 0.4 ส่วน 0.5 เท่ากับ 1.8 v กำลังสองเท่ากับ 2.25 v เดียวเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาที ตอบข้อขอไข่ ข้อ 17 ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรรอบดาว A พบว่าที่ตำแหน่งนี้ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาว A ที่กระทำกับดาวเคราะห์ดวงนี้ มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงบนผิวโลก และรัศมีโคจรของดาวเคราะห์นี้มีค่าเป็น 2 เท่าของรัศมีโลก ดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อวินาที กำหนดค่า g ที่ผิวโลกเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง รัศมีโลกเท่ากับ 6,400 กิโลเมตร วิธีทำ จากโจทย์ค่า g ที่ดาว A เป็นครึ่งหนึ่งของโลกเท่ากับ 5 เมตรส่วนวินาทีกำลังสอง รัศมีดาว A เป็น 2 เท่าของโลก เท่ากับ 2 คูณ 6,400 ได้ 12,800 กิโลเมตร เปลี่ยน 12,800 กิโลเมตรเป็นเมตร โดยการคูณ 10 ยกกำลัง 3 ได้รัศมีเท่ากับ 12,800,000 เมตร จาก mg เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r จะได้ g เท่ากับ v กำลังสองส่วน r ตั้งเป็นสมการที่ 1 แทนสมการที่ 1 5 เท่ากับ v กำลังสองส่วน 12,800,000 v กำลังสองเท่ากับ 5 คูณ 12,800,000 ได้ v เดียวเท่ากับ 8,000 เมตรต่อวิ จะได้ v เท่ากับ 8 กิโลเมตรต่อวินาที ตอบข้ององู
ข้อ 18 ตามงานวัดที่มีมายากลรถไต่ถัง อยากทราบว่าแรงสู่ศูนย์กลางของรถไต่ถังมีค่าตรงกับข้อใด กอไก่ ผลต่างของปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นถนนกับรถกับแรงโน้มถ่วงของโลก ขอไข่ แรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นผนังกับรถ คอควาย แรงโน้มถ่วง งองู แรงเสียดทาน จากทฤษฎีรูปของรถไต่ถัง มีแรงเสียดทานขึ้น mg ดึงลง แรง N ดันมวลเข้าสู่เซนเตอร์ จะได้ว่า N เท่ากับ FC เพราะฉะนั้นจึงตอบขอไข่ แรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากที่พื้นผนังกับรถ ข้อ 19 รถยนต์ที่เลี้ยวโค้งบนถนนราบได้อย่างปลอดภัย แรงสู่ศูนย์กลางของรถมีค่าเท่ากับเท่าใด กอไก่ ผลต่างของแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นถนนกับรถกับแรงโน้มถ่วงโลก ขอไข่ แรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นผนังกับรถ คอควาย แรงโน้มถ่วงของโลก งองู แรงเสียดทาน จากทฤษฎีของการเลี้ยวโค้ง รถเลี้ยวโค้งมีการเคลื่อนที่จาก แรงเสียดทาน แรงเสียดทานจึงเท่ากับ Fc หรือมิว n เท่ากับ Fc จึงตอบข้ององู แรงเสียดทาน ข้อ 20 ปรากฏการณ์ใดไม่เป็นการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ กอไก่การยืนรดน้ำแปลงผัก ขอไข่การปาโป่งตามงานวัด คอควายการหมุนของกังหันลม งองูเครื่องบินโรยเกลือเพื่อสร้างฝนเทียม ตอบข้อคอควาย เพราะกังหันลมหมุนอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนที่ในอากาศ โดยมีแรง mg กระทำกับมวลเพียงแรงเดียว